อ่ะ tuatob จาก tuatob อีกหนึ่งทักษะที่เห็นคุณลุงอยู่บ่อยๆนั่นก็คือการ เล่นโขน อยากรู้จังเลยว่าครูที่ก่อร่างสร้างเป็นประดิษฐ์ในด้านของโขนเนี่ยคือใครครับผม
โขนพระ หลักๆแล้ว ลุงเป็นโขนพระ
อ่า
แล้วลุงก็ชอบใจรักลุงก็แอบไปขอครูเรียนโขนลิง ครูโขนพระที่สอนลุงเนี่ยมีหลายท่านด้วยกันเอ่ยนามไม่หมดนะครับซึ่งแต่ละท่านก็ได้จี้ชัยลุงจนกระทั่งแบบ รำได้ดิบได้ดีนะครับแต่มีอยู่ท่านหนึ่งที่สอนกันต่อเนื่องยาวนานมากแล้วก็มีสตอรี่ที่น่าเล่านะครับที่ลุงอยากจะเล่าก็คือคุณครูไฝ คุณครูสัญชัยสุขสำเนียงครับท่านประจำอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ตรงวังหน้านะครับในยุคนั้นนะครับครูไฝเนี่ยสอนผมตั้งแต่ผมยังอยู่สวนกุหลาบตั้งแต่ ยังไม่เล่นโขนสวนกุหลาบด้วยซ้ำไปเหตุผลเพราะว่าครูไฝเป็นเพื่อนกับ ครูเพียรพจงครูเพียรพจงเนี่ยเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์
อืม
อยู่ที่สวนกุหลาบ
อืม
ซึ่งท่านเห็นเราเนี่ยรำแบบงองแงงเล่นๆตามภาษาเด็กๆกันนะตอนที่อยู่มัธยมอ่ะแล้วท่านบอกเธอรำอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่ถูกต้องมานี่เดี๋ยวฉันสอนให้
อืม
แล้วครูก็เรียกไปรำรำรำพอรำไปได้สักพักหนึ่งอ่ะครูก็บอกว่าความรู้ฉันหมดแล้วเพราะว่าฉันก็ไม่ได้รำนานแล้วฉันจะพาไปฝากตัวให้กับลูกศิษย์ฉันกับเพื่อนฉัน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วอาจารย์เพียรประจงเนี่ยก็พาไปกราบ ครูไฝ
ก็เลยเป็นที่มาของตอนนั้นเลย
ใช่ก็เรียนตั้งแต่ ขาสั้นตั้งแต่ อยู่สวนกุหลาบ
ตั้งแต่เป็นกางเกงนักเรียน
ใช่แล้วก็เรียนเรียนจนกระทั่งเราจบสวนกุหลาบเราก็มาเข้าธรรมศาสตร์เราก็ไปสมัครเข้าคณะโขนธรรมศาสตร์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วพอเข้าไปเรียนปุ๊บเป็นโขนพระก็เจอครูไฝ
อืม อืม เอ้า
นะครับครูไฝก็ช่วยจับท่าให้ตั้งแต่จะจงจะติงจงติงนะครับเพลงเบสิกพื้นฐานเพลงช้าเพลงเร็ว
ครับ
เรื่อยมา ยาวนานหลายปีช่วงที่ลุงเรียนโขนธรรมศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆคือช่วงที่ตอนนั้น อาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เรียนอยู่หลายปีแล้วก็
ครับ
พอดีมันมีเรื่องการเมืองเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็ทำให้การเรียนโขนธรรมศาสตร์ในยุคนั้นหยุดชะงักไป เป็น10 ปีเลย
อืม
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็พออายุเยอะแล้วครับก็หวนกลับมา เรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งในยุคหลังก็ยังมาเจอครูฝ่ายอยู่ครูฝ่ายก็ยังสอนอยู่
ไม่แน่ใจว่าใครจองเวรจองกรรมกัน
<laughs> นั้นซึ่งครูฝ่ายดูดุมากคือท่านจะมีวิธีสอนที่เข้มงวดมากแล้วก็ดุ
ครับ
ดุแต่ว่าดุแล้วมันทำให้เราจำอะครับทำให้เราแบบต้องใส่ใจรายละเอียดว่าจะลำใจลอยไม่ได้ จะซุกซนเล่นไปเรื่อยไม่ได้ต้องตั้งใจจริงๆ
อืม แสดงว่า
นะครับก็
ครูฝ่ายนี่คือว่าเป็นครูในความทรงจำในด้านของการ
ใช่ครับแล้วก็รักมากเคารพมากนะครับก็ในโอกาสนี้ก็อยากจะรำลึกถึงคุณครูนะครับตอนนี้คุณครูล่วงลับไปแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ไปแล้วแต่ก็คิดถึงครูอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืมนี่คือครูฝ่ายในด้านของการแบบเป็นโขนตัวพระ
ครับ
นะครับผมแต่ว่าผมยังสงสัยเลยว่าแล้วตัวลิงล่ะใครเป็นคนสอน
คราวหน้าครับจะเล่าให้ฟัง
โอเค ตั้วตอบคราวหน้าเจอแน่นอนกับตัวพระเอ้ยตัวลิง ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทาง channel ของอนัตตาด้วยนะจ๊ะ